สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายลีสิพาพี่น้องมาก้อยดักแด้จ้ะเคยกินบ่จ้ะพี่น้องก้อยดักแด้เนาะจ้ะเนาะคุณยายสาวหลอกแล้วก็ก้อยดักแด้ กินผู้เดียวซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวเข้าไปเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง พริกป่นจ้ะ มาปรุงหอมๆเลยเด้อจ้ะผู้ใดอยากมากินน้ำยายลีเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่จ้ะก้อยดักแด้แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง มักนาวบ่อึดใส่สมๆเนาะจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็เริ่มหอมแล้วจ้ะพี่น้อง ก้อยดักแด้อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง หอมแล้วก็ ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้ะยายลีก็สิมีต้นหอมที่หอมสะระแหน่เนาะจ้ะใบบักกูดจ้ะ ต้นหอมหลังบ้านนี่แหละจ้ะ ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะพี่น้องบ้านเฮา บ่ต้องได้ซื้อได้หาผู้ใดเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินก็สิฮู้ว่าแซ่บเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักป่นแต่ยายลีมักก้อยจ้ะ ซิมก่อนพี่น้อง อืม เพิ่มน้ำปลานิดนึงจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินมากินน้ำยายลีเด้อจ้ะเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้าผักจ้ะ ผักกะลังบ้านจ้ะต้นผักกูดจ้ะพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่จ้ะปลูกกิน ผักกูดกับผักขันจวงคือเก่าแล้วจ้ะยายลี่ขาดบ่ได้ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันยายลี่ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณพี่น้องเนาะจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ